อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าแรงกดดันนะครับ สวัสดีครับอยู่กับสองศูนย์ห้าขับกินเที่ยวนะครับวันนี้มาค่ำไปหน่อยนะครับกับมุมเดิมกับ กับข้าวในมือนะครับวันนี้พิเศษหน่อยครับ ได้หน่อไม้ เจทิพย์มาครับ เจทิพย์เป็นใครแม่ผมเองครับเอ่อให้ก็เลยเมียก็เลย request ขอเป็น ห่อหมก นะครับเปิดครัวสองศูนย์ห้าวันนี้นะครับกับห่อหมก นะครับหมกหม้อนะครับหมกหม้อหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกับ น้ำพริกปลาทูนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า ครับสำหรับหมกหม้อนะครับก็จะมีหน่อไม้นะครับหน่อไม้ซิ่ง น้ำใบยะนาง หมูสามชั้น พริกแกงนะครับก็จะมีพริกแห้งกระเทียม หอมนะครับ ใบอีตู่นะครับหรือใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมนะครับ ครับสำหรับน้ำพริกปลาทูนะครับก็จะมีปลาทูนะครับวันนี้ใช้แค่เข่งเดียวนะครับเราจะตำน้ำพริกเนี่ยแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งก็ทอดกินนะครับ พริกก็จะมีพริกสดนะครับ หอมกระเทียมนะครับ ผักที่กินก็อันนี้ตามใจชอบนะครับอันนี้ก็จะมีแครอทข้าวโพดอ่อนนะครับแล้วก็ฟักทองนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเตรียมหน่อไม้ครับทำหน่อไม้ให้เป็นเส้น โดยการใช้ ลาวเอิญเคียนครับเคียนเคียนหน่อไม้ก็ เอาหนามครับเอาหนาม ต้นมะกรูดหรือต้นมะนาวเนี่ยมามาเคียนนะครับแบบนี้หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะหาหนามแบบนี้ก็ใช้ช้อนส้อมนะครับหรือไม่งั้นก็ปลายมีดนะครับ แล้วก็ขีดไปแบบนี้ครับ พอเคียนหน่อไม้เป็นเส้นดีแล้วนะครับ หรือทำหน่อไม้เป็นเส้นดีแล้วแล้วก็หั่นให้เป็น ให้มัน เป็นชิ้นพอดีคำนะครับอย่าให้มันยาวมาก เราก็จะตัดแบบนี้ก็ทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆครับ ครับจากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นหมูครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ เอาเป็น ให้มันง่ายๆหน่อย ก็หั่นชิ้นพอดีครับครับ ตั้งกระทะ เอาหมูที่เราหั่นนะครับ มาลวนให้สุกถ้าติดไฟนะครับ ก็เอาหมูที่เราหั่นเมื่อกี้ครับ มาลวนก่อนสักพักน้ำก็จะออกนะครับ มันก็จะออก พอหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยครับ แล้วมันก็จะเริ่มปุ้งปังปุ้งปังอันนี้ก็ได้ที่แล้วครับได้ ครับก็มาตำพริกกันครับเริ่มจากพริกแห้งครับพริกแดง ด้วยกระเทียมครับ สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ครับ ประมาณนี้ หอมแดงครับ ครับแล้วก็ตอนบอกส่วนผสมลืมบอกว่าใส่กระชายด้วยนะครับกระชายสักสองสามแง่งนะครับกระชายครับ ใส่ลงไป ครับก็เอาแหลกประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นจากเริ่มต้นจากนี้ครับพริกแกง ครับพริกแกง แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยครับ ย่างนะครับน้ำใบยะนาง ก็ ใส่ลงไปก่อนครับอย่าให้น้ำเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ คนครับน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ ชูรสครับเล็กน้อย ผสมเข้ากันครับคนกันคนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วนะครับก็แป้งข้าวเหนียวครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาจะใช้ข้าวเบื่อนะครับข้าวเบื่อข้าวเบื่อคืออะไรคือข้าวข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำแล้วก็ไปตำมาใส่แทนนะครับสักสองทัพพีนะครับแล้วก็ คนชอบเหนียวก็ใส่เยอะครับ ถ้าชอบเหนียวเหนียว อันนี้เอาแค่พอดีพอดีปิดท้ายด้วยนี่ครับ ต้นหอม ใบอีตูหรือใบแมงลักนะครับ ใส่ลงไปเลย ครับเดี๋ยวจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพักไว้ก่อนนะครับนี่นะครับครับระหว่างนี้เราก็มาคั่วพริกคั่วหอม กระเทียมครับก็จะมีพริกสดนะครับกระเทียมหอมแดงนะครับ ให้มันไม่ไหม้หน่อยนะครับ ไหม้หน่อยติดไหม้นิดนึงนะครับ หอมดี ตั้งกระทะติดไฟทอดปลาทูครับ ทอดปลาทู เนื่องจากเมื่อกี้ไฟแรงครับด้านนี้น่าจะโอเคแล้วจะกลับด้านปลาทูข้างในโอ้ยเกือบไหม้ ครับแล้วปลาทูเราก็ได้ที่แล้วครับโอ้ยขโมย ครับทอดปลาทูเสร็จแล้ว รอยน้ำเดือดเราจะเอา หมกหม้อมานึ่งนะครับ เตรียมหมกเพื่อที่จะนึ่งนะครับ ก็คนสักหน่อยเมื่อกี้เราทิ้งไว้พักหนึ่ง นะครับถ้ามีเวลาก็เอาใบตองมาห่อก็ได้นะครับแบบนี้ ใส่นึ่งแบบนี้ ผักที่เราจะกินกับน้ำพริกนะครับฝากไปด้วย ให้แชร์หน่อย เมียหมาชอบกินผัก ผักทอง ข้าวโพดอ่อนครับ ผักข้างบนนะครับ น่าจะสุกง่ายครับตอนนี้น้ำเราก็เดือดได้ที่แล้วนะครับเมื่อกี้แอบไปเปลี่ยนตักไม่หมดก็เลยต้องหามาใส่เพิ่มนะครับมันก็จะประมาณนี้ ครับ รอพอดีข้าวเหนียวสุกนะครับ ตำน้ำพริกปลาทูครับเอาพริก หอมกระเทียมที่เราคั่วนะครับมาตำนะครับ เผ็ดก็ตามใจชอบครับบอกแล้วครับสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ อ่าพอพริกเราแหลกได้ที่นะครับแล้วก็เอานี่ครับเนื้อปลาทูหนึ่งตัวนะครับ ใส่ลงไป เข้ากับพริก แล้วก็ ตักออกมาครับ พริกถ้าแหลกมากก็จะไม่เห็นเนื้อพริกเราก็จะมาปรุงน้ำพริกปลาทูนะครับด้วยนี่ครับน้ำปลาร้า ครับ น้ำต้มสุกนะครับ น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ ชูรสเล็กน้อย คนครับ นึงนะครับเนื่องจากเค็มไปหน่อยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับสุกแล้ว ยกลงได้ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมกหม้อนะครับหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแล้วก็น้ำพริกปลาทูนะครับแล้วก็มีผักนึ่งนะครับข้าวเหนียววันนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับกับข้าวเสร็จแล้วครับไปครับกินข้าวกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปครับข้าว
อืม อืมข้าวเหนียวกับน้ำพริกปลาทู
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าแรงกดดันนะครับ วนนะครับวนไป พอดีครึ่งหนึ่งของเมีย ครึ่งหนึ่งของหมา โดยเฉพาะหมาตั้ง